โอ้ยมาอีกแล้วค่ะ สะเดาน้ำปลาหวานกับปลาทูและกุ้งย่างค่ะ
ส่วนผสมที่เราต้องใช้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมี ส้มมะขามทั้งหมด หก ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำตาลปี๊บ สี่ ช้อนโต๊ะ มีหอมแดงเจียวกรอบ กระเทียมเจียวกรอบ พริกแห้งทอดในน้ำมัน น้ำปลา สี่ ช้อนโต๊ะ เราก็ทำการคลุกเคล้าน้ำตาลปี๊บกับส้มมะขามให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นก้อนขณะทำอาหาร จากนั้นเราก็เติมน้ำปลา สี่ ช้อนโต๊ะลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะนำเอาส่วนผสมเนี้ยค่ะ ไปเคี่ยวในกระทะค่ะ คนให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ แล้วก็เปิดไฟแรงนะคะ ไฟแรง แล้วก็เคี่ยวในกระทะค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ช้อนฟองออกบางส่วนนะคะ เพื่อให้น้ำปลาหวานดูมีสีสวยน่ารับประทานนะคะ ตอนนี้เราก็หรี่ไฟลงเล็กน้อยนะคะ เหลือเป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยวกระทะจะไหม้ เคี่ยวจนกระทั่งเริ่มได้ที่แล้วนะคะ งวดลงประมาณหนึ่งในสามนะคะ ก็จะเหลือประมาณสองในสาม ก็จะได้น้ำปลาหวาน ที่ได้ที่นะคะ เราเคี่ยวมาประมาณสองนาทีนะคะ รวดเร็วมากๆเลย ดูจากลักษณะความหนืดนะคะ ว่า หนืดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ได้ที่นะคะ อร่อยแล้ว ก็ไม่ต้องเติมนะคะ เราก็ตักน้ำปลาหวานนะคะ ใส่ถ้วยค่ะ เป็นไงคะ ดูน่าทานมากเลยนะคะ
สะเดาวันนี้เราเก็บมาตั้งแต่ต้นเดือนมกรานำไปลวกกับน้ำเกลือที่ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วช็อกน้ำแข็งแช่แข็งไว้ เมื่อจะทานก็นำมาลวกกับน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่ง จะได้สะเดาที่สดและเขียวแบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกุ้งกันนะคะ ขั้นแรกเราจะตัดตรงบริเวณปลายหัวกุ้งออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดขาทั้งหมดออกนะคะ เล็มใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกไปเรื่อยๆนะคะ ตัดให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ตัดไปถึงตรงส่วนปลายเลยนะคะ เพื่อให้ไม่มีขากุ้งเวลาที่รับประทานนะคะ ตอนที่เราเอาไปย่าง แล้วก็ตัดตรงกลางค่ะ ตรงกลางลำตัวตรงนี้นะคะ แหวะออกให้แหวะออกนะคะ ตัดยันระแหว่งเบามือนะคะ ค่ะ นี่คือวิธีการตัดกุ้งนะคะ จะก็จะได้กุ้งประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเครื่องทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็มีกุ้งประมาณ เจ็ดแปด ตัว ปลาทูนะคะ แล้วก็มีสะเดาที่เราเด็ดไว้แล้วนะคะ ผักชีค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกทอดนะคะ แล้วก็น้ำปลาหวานค่ะ
เรานำกุ้งไปย่างประมาณ เจ็ด นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ กับเมนูสะเดาน้ำปลาหวานกับกุ้งแล้วก็ปลาทูนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ หากท่านสนใจสาระดีๆ หรืออาหารอร่อยๆ สามารถติดตามเราได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค บ้านขนมตู้จินดา หรือแอมกูรูร้านอาหารใน YouTube นะคะ